ดีครับกับสวัสดีพ่อพ่อ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินเฮาสู้โขสุคน โอ้ยเยี่ยมพี่น้องครับขอโทษขออภัยนะครับผมเอาเอาไหมกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินเฮาสู้ขู่สุคนเด้อพี่น้องนะครับผม บรรยากาศในสำนักงานวันนี้นะครับผมพ่อหัดพ่อไม้น้องอุ้มน้องชินนะครับผม <laughs> เล่นสุดได้แล้วถ่ายคลิปตัวบริพ่อ นี่พี่น้องครับผม เพิ่นก็กำลังแต่งเวทีพี่น้องครับผม ให้พร้อมกับการซ้อมนะครับผม แล้วก็งานวันที่เจ็ดพี่น้องเขาจะใส่เวทีนี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม เอ้พี่น้องโตขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง บรรยากาศนะครับ จาอยู่ใส่เนาะจา
เอาเอกโต้มาจะได้เอกโต้มามาขึ้นมาขึ้นมา
ครับ มาถ่ายอันคลิปลงช่องครับบัดนี้
ครับผมมาในช่องคุณได้แม่ช่องคุณได้แม่สุภาพช่อง
บางหัน ฮะ
ช่องคุณได้แม่
โหช่องหลักคือกันต้นเนี่ย
อ่า
ป้าดสวัสดีครับพี่น้องทั้งช่องหลักอันแม่สุภาพ
มาหันช่องคุณตูมาหัน
โอ้
ช่องคุณได้แม่
ป้าดตัว
เป้าหมายให้ได้สิบคลิปได้ลุงตูมาเนี่ยเป้าหมาย
มือมือเนี่ย
นี่นี่
ป้าดตัว
ทำไม่ได้สิบคลิปผ่านเผาบ้านคนเนี้ย
<laughs> มือเนี่ยนะนะป้าดตัวเอาแบบแบบว่าเอาจัดเต็มเลยต้นเนี่ย
เมื่อนี้ก็ได้ซีแล้วซีคลิปที่ซีแล้ว
ตัวโนพลัดมือละสามที่คลิปนี่ก็เพราะว่าคักเติบแล้วเดี๋ยวนี้
เขาจะของเอาไว้ก่อนช่องจะของเอาไว้ก่อน
โอ้เอาช่องคุณนายแม่ก่อน
แม่น
โอ้โอเคครับ
เอาเชิญเชิญพี่เอกโต้จวดเลย
จังว่าสัมภาษณ์เพิ่นก่อนสันเด้ นี่พี่น้องครับผม ทีมงานพ่อไม้ นะครับแล้วก็พ่อหัดน้องอุ้มน้องชินพี่น้อง อันนี้เขาสิเสริมเวทีวันที่เจ็ดบ่พ่อ โอ้ เสริมเวทีวันที่เจ็ดพี่น้องครับ น้องอุ้มพี่น้อง พระเอกคอนไว้ ผู้ใดก็ว่าหน้าตาดี ผู้ว่าเป็นพระเอกแน่ว่าสั่น อยากอายกล้องพี่น้อง <laughs> น้องซ้ายผมมันอยากอายกล้อง โอ้รอบบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศไฮนา รอบๆสำนักงานพี่น้อง ไฮนาสุดลูกหูลูกตาว่าชินฮอดบ้านผู้เวียงเด้เนาะ เข้าป่าหน้าน้ำทั้งนั้นสิเป็นจังไดเนาะผู้เวียงบ้านเฮา อันนี้เพิ่นก็ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องครับผมเสาไฟฟ้าก็เข้าเทิงแล้วถนนหนทางก็ดี ฮะ บ่รู้เหรอฮัม แต่มื้อใดวะ อันนี้น้องชินพี่น้องครับผู้ใหญ่นี่น้องชินเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องครับผมผู้ใดอยากสนับสนุนนะครับผมน้ำดื่มนะครับผมกาแฟกาแฟเอ็มร้อยสปอนเซอร์ก็สามารถสนับสนุนได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมทีมงานเบื้องหลังเฮาเด้อพี่น้องนะครับ ทีมงานเบื้องหลังเฮานะครับ เมื่อคืนเฮาก็ซ้อมนี่แหละพี่น้องนะครับผมซ้อมเต้นซ้อมรำอยู่นี่นะครับ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านเด้อนะครับผมสนับสนุนนะครับผมช่องโตนพรัตน์นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โตนพรัตน์ก็ขอขอบพระคุณหลายๆพี่น้อง โอ้มาคือรถไอ้มิงแท้นอ แม่นรถพี่พระเอกมิงบ่พี่น้อง ใช่ไหมเอ่ย ห่วยมาขี่มาบ่เบรกแท้ล่ะฮึ โอ้พี่น้องแม่นอีหลีพี่น้อง ปาดเอา
อ่าพาดารามา
ฮะผู้ใด
ดาราครับ
โอ้ยปลาไก่เจ้านี่
กำลังพาดารา
โอ้ โอเคโอเคเอาลงรถเดี๋ยวจังว่ากัน โอ้ยกะจังว่าก็คิดว่าเจ้าไรป้าเออเอาจังว่ากันลงรถพุ่นละจ้าจ้าเอารถไปจอดรถ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง อุ้ยว่าเป็นรถผู้ใดรถพระเอกมิงพี่น้องครับ รถพี่พระเอกมิง อันนี้กะ เวทีเฮานะครับผม เวทีเฮากะรื้อถอนแล้วๆพี่น้องครับผม บางส่วนนะครับผม ถอยเลยถอยเลย รื้อถอนแล้วพี่น้องครับผม กะส่วนที่มันอ่า ใช้ได้กะยังมีอยู่พี่น้องครับผม นี่นะครับพี่น้องเวทีเสียงสะออน อันนี้คือเฮารื้อถอนนะครับผมแล้วก็เก็บกู้แล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องบาวานีโตนพรัตน์ก็อัพคลิปลงให้พี่น้องได้เห็นแล้วนะครับผม ไปสัมภาษณ์เบิ่งกันนะพี่น้องแมันโอ้ยว่าแมันรถอันเจ้าภาพเพิ่นมาจ้างการจ้างงานหมอลำซั่นเด้พี่น้อง บ่ได้แท้ถ้ามาแท้แล้วแม่นรถปลาไก่กับรถอันพี่พระเอกหมิงพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ว้าว เอา
สวัสดีครับ
แล้วไปใส่ล่ะ
ก็ลงไปแล้วแล้วจะไปประชุมกันเรื่องอ่าตลกเรื่องวันที่เจ็ด
โอ้
ครับผมเรื่องวันที่
โอ้ยว่าแม่นรถอันเจ้าภาพเจ้างานเสด็จมาจ้างหมอลำเสด็จเดี๋ยวนี้
รถรถผ้าดารามาครับ
โอ้โอ้เราลงไปแล้วเหรอวะเตี้ย
แม่แล้วลงไปแล้วดาราไปแล้ว
เอาพี่น้องครับพี่พระเอกมิงกลับมาแล้วเด้อพี่น้องเด้
ครับผมมาแล้วครับฝากพิธีกรคนใหม่เด้อพี่น้องเด้อปีนี้
อ นะครับผม บู๊ ยคือคือ
เป็นจังไดฝากแน่ฝากแน่ครับ
คือคือพี่น้องเสียงเราเสียงเรารอพี่น้องไอ้มิงนะครับผมไอ้ซ้ายกลับมาฮอดแล้วพี่น้อง โอ้บริเทน รถไอ้มิงนะครับผมเพิ่นมากับอันปลาไก่พี่น้อง ไปหาปลาไก่ก่อนพี่น้อง มาแล้วมาแล้วพี่น้องปลาไก่มาแล้วปลาไก่มาแล้วพี่น้อง
มันมาคืออยู่นะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าอีกเฮ็ดอีกแนวหนึ่งยังสิคือตัวพ่อ
นะ
อีกแนวหนึ่งยังสิคือคนนี้
อาจจะว่าคือดีว่านะ
ขั้นตายนี่คือเลย
บ่
หนีหนีเพราะถ้าได้อยากพูดแห้งปะนั้น
มุกนี้เอา
ฮะ
คือหน่อยๆก็พอแล้ว
ป้าก็คิดว่าเจ้าคอย
เอาก็ได้ใส่ผ้าสโลงไหมแทนนี่คอซะ
ห่วยควาจะไหนมาสร้างมาเท่
<laughs>
ข่อยก็ใส่อยู่เสมอเนาะ ป้าเจ้ากินข้าวไปนี่
กินแล้วจังมา
นั่งนั่งนั่งเว้ากันจากบึดก่อนน่ะ
เอาว่าว่างไหนล่ะ
เออเป็นจังไดอยู่ดีมีแฮงบ่
โอ้ย
โอ้ยว่าแม่นรถผู้ใดสอกว่าแม่นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานทั้งใด
คอยเก็บโกขาคอยฟ้อนน้ำมันเจ้ามาขึ้น
ตีเจ้าใส่เอวคักซะแล้วเพิ่นน่ะ
คอยเด้งคัก
พี่น้องเอ้ยเพิ่นฟ้อนคือจังเพิ่นนั่นแต่ว่าหุ่นรูปร่างอุปสรรคมันว่ามันอุปสรรคเด้อพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เบิ่งคือปิงปิงมาครับดู
เออ คนฟ้อนได้ฟ้อนงาม
อาตนาคือปิงปิงบ่
เออ คือว่า
โอ้สูสีกันนะ
เออเออ
มือเรื่องมือได้ก่อนปิงปิงซ้ำนี่กันเลยโอ้ยของแท้ได้ป่ะเนี่ย
ร้อยร้อยสี่สิบ
เออแต่ว่าปิงปิงนี่แข็งเลยปิงปิงนี่ล็อกมวย
เออ
เราก็ได้เลยแล้ว
<laughs>
แล้วเป็นคนซ้อมมวยนะเราล็อกแข็งแรงจริง
ค่ะ
นี่เราจะได้ยังกินสวยป่ะ
เอากับอาหารตามสั่งปกติทั่วไปนี่ล่ะ
ที่ได้เมนูอย่างล่ะ
กะเพราหมูกรอบเพิ่นว่า
กะเพราหมูกรอบป้าดพี่น้องไม่ได้กินหมูกรอบใช่ปะ
อืม
<laughs> ไม่ยังเดินเยอะเห็นยัง
เป็นไงเนี่ยตื่นมากกับท้ายรถติดเดี๋ยวนี้
โอ้ยขอเห็นเจ้าก็กระท้ายแล้วล่ะเนาะ
ไปจะคลิปแล้วมื้อนี้
มื้อนี้ผมก็ได้คลิปเดียวนี่ล่ะ
ฟ้าแถมไม่ได้พ่อสิบเด้อมื้อนี้
จังหวะสิได้พอสิบ่มื้อละสองสามคลิป
เด็กโลโก้ได้สิบสองคลิปได้หมู่บ้านนี่
เออจังหวะอู้ยสอนนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นเออ
คนไทยเพิ่นมันทายคักยังวะ
เพิ่นมันไทย
ค่ะ
ช่วงนี้เพิ่นก็กำลังเอ่อตอนนี้สั่งได้ได้ได้ป้ายคลิปข่อยนี่
อืม
สั่งได้ได้แล้ว
นั่น
ก็เลย
ทายไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะกระได้แล้วให้คอยกินไว้ในเด้อ
แม่นก็จังว่า ฮะ
ให้คอยกินน้ำแน่
สิเออสิกินสิให้ทานดอกสิทานให้ดอก
<laughs>
เอาพี่น้องเอาป่าเราสิมากินมาทานน้ำโตนพรัตน์พี่น้อง <laughs> เอาบอกไปต่างหัวกันไปแล้วเนาะป้าเนาะเออต่างหยอกกันไปฮักกันดีกว่าสร้างกันเพิ่นว่า
จ้า แมนค่ะ
เออฮักกันดีกว่าสร้างกันเอ้ามื้อนี้มากับอ่าไอ้หมิง
แมน
ให้หมิงไปฮับ
อยู่น้ำกัน
โอ้อันเอ้า เฮียนไอ้โลโก้ผู้ใดอยู่
อยู่หาคน
โอ้
มีสาวกระยางโลโก้น้องไอพี่ต่อโชคแล้วก็พี่หมิง
อืม โอ้หาคนหาคน
คน อยู่น้ำกันค่ะ
โอ้ทางพุ่นเพิ่นก็กำลังกินข้าวอยู่มันบ่
แม่ท่านน่ะเพิ่นกำลังอาบน้ำอันโลโก้เพิ่นไล่สดตัวมาเศร้าเนี่ย
โอ้เออเออเลยสดแจกบัตรฟรี
เพิ่นไล่สดหัวตะแล้วแมน
โอ้เจ้าได้น้ำหมกหมู่บ่ล่ะป้า
ได้ยังล่ะ
บัตรฟรี
บ่ท่านได้ได้อยู่
ติเอาน้ำข่อยบ่ข่อยมีอยู่ซองหนึ่ง
เอาเนี่ยบัตรยังล่ะ
ฮะ
บัตรยัง
วัดบ้านข่อยเพิ่นต้องการหลายหลายเจ้าภาพ
บ่ข่อยนับข่อยนับถือพระเยซูตัว
กวาง ฮะ
ข่อยถือพระเยซู
อันนับถือพระเยซูกับมีคือกันอันไม่ไม่กางเขนอันเก่ามันหักแล้ว
เออ เอียงล่ะ ข่อยใหญ่เป็นน้ำพอข่อยแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
ข่อยใหญ่น้ำพอ
เอาใหญ่ไปน้ำพอ
เออถือพระยุไล่ผลเดี๋ยวนี้
เนี่ย พายุไร
เออ
พายุไรเดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่าอันรูปปั้นเพิ่นนั่นขามันบาน รูปปั้นเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็เลยเอา
ข่อยใหญ่นะแม่อีกเดี๋ยวนี้
เอาเมียเจ้าก็นับถือศาสนาอื่นอีก
แม่นแม่ข่อยถือผีฟ้าบัดนี้
ผีฟ้านี่ได้ยินข่าวว่าทางอันบ้านคอยนั่นพานอันเก่ากับอันซุ่มอันเก่าน่ะมันเสีย
ตี
เออกับซุ้มขันหมากนั่นน่ะ
ข่อยเห็นมาถือน้ำไผ่คนเลยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเนี่ย
เออข่อยไม่ได้ถือยัง
เอาบ่ถืออย่างจากอย่าง
แบน
สร้างว่าฉันว่ามันคือว่าถือนั่นถือนี่อยู่ญาติถูกว่าเอาเว้าหยอกก็ซื้อดอก
จ้า
เออเว้าหยอกก็ซื้อดอกเออบ่มีดอกซองป่าป้า
มีแต่ซ่องอย่าง
ฮะ
มีซ่องอย่างวะเนี่ย
จ้าคิดบ่ทัน <laughs> ไปคิดน้ำบ่ทันจะว่าซั่นสิเท่าป้ามื้อนี้แม่ป้าดสินเจ้าแม่พี่น้องเบิ่งดูเอิ้นสินโจกดาวบ่
โอ้ ยังอีกคน บ่จกดาวดอกกับมัดมีธรรมดานี่ล่ะ
โอ้พี่น้อง
มัดนั่นหนึ่งมัดมี
อืม
น้อยๆ
ตัวนพรัตน์ก็ใส่สรงธรรมชาติก็ใส่อยู่แล้วล่ะพี่น้องผู้นี้เพิ่นก็ใส่มาแต่ใดล่ะนี่ก็ได้ทีนี้นี่นี่ผ้าเบียงนี่พี่น้องอันนี้สังวาสทางใดนี่
จ้า อุบล
โอ้
นี่ล่ะขีดพนา
เนี่ย
นี่ล่ะขีดพนาอุบล
เอ้า มีสรงอันไหมพนาอยู่ผืนหนึ่ง
เอามาใส่คู่กันทีละ
ใส่คู่กันสีเดียวกันเลยเลี้ยงเออเดี๋ยวออกมาให้เบิ่ง
แม่นบ่ นะ
เดี๋ยวออกมาให้เบิ่งสี
จะได้ลากเอาเอาสโลงเลย
ฮะโอ้ยลักเอาพะนะ มานายแต่ละเฮ้อ สลงไหมสลงไหมไหมไหม มันมีเป็นสังวาสเนาะสังวาสชัยภูมิกับจังหนึ่งเนาะป่าเนาะ
แมน
เคยเห็นว่าสังวาสชัยภูมิ
เคย
เขียวเหลียงอืมเขียวเหลียงแดง
เขียวแดง อืม
สังวาสชัยภูมิอันนี้สังวาสสารคามนี่ ดำตาใหญ่
งาม
อืมแต่ว่าบ่เลี้ยงสลงมักตาใหญ่ขั้นตาน้อยมักแต่ช้างสังวาส
คันมีดำนี่ข่อยมากโลด
เออคือกันตัวมักสีกำเนาะ
แมน
มักสีกำ
บ่มักสีสดสด
เออเอาว่าอยู่นี่มักสด
บ่มักสีสดสด
โอ้บ่มักสีสดสดเด้อมักสีกำกำออกสีเทาๆแน่จักหน่อย
อืม แมน แมน
แม่นแม่น
แนวผู้เฒ่าเนาะ
เออก็จังว่าแต่ว่าก็บ่ทันเฒ่าดอกเนาะ
เฒ่าอยู่
สิเฒ่าไปอีกอยู่
เออ
สิเฒ่าไปอีกข้างหน้าอยู่
ผู้ละอีกเก้าสิบปีผู้ละจังสิเศร้าเฒ่า
โอ้โอ้ผู้ใดสิมาอดสาอดสมจมขี้จมเหี่ยวเจ้าเนาะป้าเอาคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิมาถ่ายแล้วใหม่นะครับผมขอขอบพระคุณป้าไก่หลายเด้อป้าเด้อนะครับโอ้ยมักแต่บาดค่ายละพี่น้องขอขอบพระคุณครับพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องโตนพรัตน์คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ
จ้า ค่ะ จ้า